ไปเลยทหาร ตัวเล็กๆทั้งหลาย ข้าตัวใหญ่กว่าเจ้า
Guardsmen,
ทหารจงถวายเกียรติแด่องค์จักรพรรดิ
honor your emperor!
โอ้เฮ้ย ไอ้นั้นไอ้ฝั่งนั้นเล่นเน้นจำนวนอีกแล้ว ไปกับรถถังเลย
Cursed gate is in our wolves must be nearby. Soldiers, to your work!
ตายซะ
Reload! By the numbers, troopers! Way is clear. Proceed.
มันกันว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กันเหรอฮะ เฮ้ย เออ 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 เสียบ
Changing magazine. Reload.
เฮ้ย ชึก มา มา อืม เออ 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 ตาย เออ
Another one dead. Changing magazine.
ไป
Restocking.
โต้ตอบ เออ
The gate is opening.
Squad, move your raggedy backsides through that gate, now!
Move to link up with the Cadians. As you command, Lieutenant.
มาเลย ทหารของข้า แอด
Reloading.
ไป
Need to reload.
Reloading ไป
Deploying frag grenade.
เออ เฮ้ย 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 โห
Reloading weapon.
เออ เฮ้ย reloading เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย อย่า
Lieutenant,
เอ้ย อย่าฆ่าทหาร
navigating through this facility will take time.
A little redecorating will speed things up, my lord.
มาเลยพวกน่ารังเกียจ
Emperor's will.
Clearing the way. Reload!
นัวไปดิ
While it lives, the other creatures are harder to kill.
เอาเอ้ยอะไรวะน่ะ
Reload! Face the Emperor's wrath!
มาแล้ว ชึก ชึก ชึกชึก ชึก ชึก ชึกโอ้ย เออ เออ ขอพระทัยองค์จักรพรรดิข้ากำลังขึ้นยานวาลคิรีเพื่อมุ่งหน้าไป เอาผ่านแล้วเดี๋ยวเรามาดูสินค้ากันนะครับ ประกันตามนี้ครับใส่ serial number นี้ไปเลยเดี๋ยวจะหยิบให้ดูด้วยประกันถึง 2027 เดือน 12 วันที่ 13 ตามนี้ทุกอย่างนะ ใบนี้ แต่ Look up ยังไม่มีข้อมูลนะผมกดไปแล้วแล้วผมก็ส่งข้อมูลไปแล้วต้องรอทาง Tech Power Up เขาดูทีหนึ่งผ่านงานสวยๆ ตาชัดดาว นี่ดูความงามสิครับ V2 ตัว TI นะ 4060 Ti เล่นได้อย่างนี้เลยนะครับ Frame Generation เดี๋ยวเราจะไปซูม Serial Number แล้วก็ความสวยงามการ์ดกัน นี่ Serial Number อยู่นี่ ปิ้ว ปิ้ว สวยงามเลยนะ และ Serial Number นี้ครับ ดินทองงดงามนะ มาถ่ายรูป สวยทุกมุม พลาสติกนี่ยังไม่แกะเลยเนี่ย ดูดิ ผ่านเสร็จเรียบร้อยพร้อมกล่อง กล่องก็สวยงามครับ มี serial number ตรงนี้ ตรงกันกับตรงท้ายด้วย741นี่741นะ741 ตรงกันเลย โอเคครับ ปิดไฟได้ครับคลิปนี้ และเอ่ยว่าสวัสดีจ้ะ